มา สวัสดีครับพี่ทับทิมวันนี้พี่ทับทิมก็จะมา วันนี้พี่ทับทิมก็จะมารีวิว การ์ดที่พี่ทิมมา และอูโน่ใหญ่นะแต่ไม่ใช่แบบใหญ่แบบมโหฬาร อูโน่ปานกลางแล้วก็อูโน่จิ๋ว อูโน่จิ๋ว ครับเดี๋ยวเราจะ เอาให้ดูขนาดด้วยว่าอูโน่จิ๋วกับ อูโน่ มันเป็นยังไง อูโน่จิ๋ว อูโน่จิ๋วแล้วก็อุ๊ย พัดลม ขออนุญาตเก็บลงแพงล่างนะครับ เดี๋ยวพัดลมมัน ริว นี่ คือ เสียงพัดลมโคตรน่ากลัวนี่คือใบจิ๋ว และนี่คือ ใบใหญ่ ความสูงก็จะต่างกันนะครับแต่ความกว้างก็ ประมาณนี้ ห่างกันแค่นิดเดียว นะคะไม่เยอะ ก็นี่คือการ์ด นี่คือ การ์ด โอเค นะครับ กระวี ก็จะเป็นตัวละคร ต่างๆเป็นเกมแอนิเมชัน โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บ ก่อน แบบเก็บก่อน โอเค เก็บก่อน นี่คือ อสูรกายดาบพิฆาตอสูร ดาบพิฆาตอสูรพี่ทิมมีแค่4ใบ ตัวที่1ไม่รู้ชื่ออะไร ตัวที่2ก็ไม่รู้ตัวที่3ตัวที่4ก็ไม่รู้จะมีแต่ผู้ชายแม่ผู้หญิงรู้ไหม ได้แค่นี้ แล้วก็การ์ดดราก้อนบอล พี่ทิมชอบเรียกว่า การ์ดดราก้อนบอลเพราะว่า มันมี รูปอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลัง มันจะเป็นสองแบบ สีน้ำตาลกับสีส้ม ก็จะเป็นข้างหน้าจะเป็นประมาณนี้ นี่ แล้วก็เขาก็จะมี คำอ่านให้ข้างล่าง เราสามารถอ่านเล่นได้ตอนเราเบื่อนะ แล้วก็การ์ด พี่ทิมชอบเรียกว่าการ์ดเป่ายิงฉุบ เพราะว่า มันมี ค้อน อยู่บน มันไม่เห็นอะ ซูมสิ เห็นไหมตรงเนี้ย เป็นค้อนนะ แล้วก็มีกระดาษ แล้วก็มีกรรไกร แต่ อาจจะดูตรงเลขนี้ก็ได้นะว่าแบบ ใครชนะใครอะไรซิมก็ไม่ค่อย รู้จักตัวละคร ต่างๆเท่าไหร่อันนี้เป็นเมด มาจาก ROV แล้วก็ อันนี้ มาจากที่ไหนไม่รู้ลิงบาบู อันนี้มาจาก เอ้ยพี่จำชื่อตัวนี้ไม่ได้ทุกคนแต่ก็ ดีนะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดประเภทแข็ง อันนี้จะเป็นโปเกมอนเพราะข้างหลังมันเป็นรูปแบบนี้ มินเนี่ยน แคมปัสมินเนี่ยน มีสองใบ ก็ซูเปอร์ฮีโร่ อันนี้อะไรไม่รู้อะ กระต่ายถือดาบ นี่เป็น อะไรไม่รู้เหมือนกันเป็นดาบแบบนี้แล้วก็ อีกมากมาย โอเค หมดแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้พี่พิมขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ทับทิมกับน้องแทมมี่และอย่าลืมติดตามช่องteera47ชนะคิด กดกระดิ่งกดติดตามทางนี้และกดกระดิ่งทางนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย